สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้ออยู่จนทุกวันนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเราด้วยกัน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ทุกคนสบายดีนะครับ ถ้าคุณคิดถึงคำว่าอยู่จนทุกวันนี้คุณคิดถึงอะไรครับ ผมดูกองหินนะ แล้วก็ไปเสิร์ชหาดูนะครับ บางคนเขาก็บอกว่า กองหินเนี่ยนะ เป็นแบบตั้งขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีคนก็ไปถ่าย แบบที่ เป็นกองๆนะครับ แล้วก็ยังมีขนาดว่า มันสเปะสปะละทุกวันนี้นะครับ อันนี้คำว่าอยู่จนทุกวันนี้ เราคิดว่ากองหิน นี้ยังอยู่จนทุกวันนี้ไหมนะครับ เรามาดูพระคัมภีร์กันก่อนนะครับคัมภีร์ที่พูดถึง เรื่องนี้ก็คือข้อ 9 ข้อ 10 นะครับ และโยชูวาได้ตั้งศิลา 12 ก้อนไว้กลางแม่น้ำ จอร์แดนตรงที่เท้าของปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญายืนอยู่และศิลาเหล่านั้นก็ยังอยู่จนทุกวันนี้ เพราะปุโรหิตผู้หามหีบนั้นได้ยืนอยู่ที่กลางจอร์แดน จนกว่าทุกสิ่งจะสำเร็จตามซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชา โยชูวาให้บอกประชาชนตามที่โมเสสได้บัญชา โยชูวาไว้ทุกประการ แล้วประชาชนก็รีบข้ามไปนะครับ เราเห็นไหมครับคำว่าศิลา 12 ก้อนนะ อีก 12 ก้อนนะครับฉบับกรีกว่าศิลาอีก 12 ก้อนไม่ใช่ 12 ก้อนแรกนะครับ โยชูวาได้ตั้งศิลา 12 ก้อนไว้กลางแม่น้ำนะครับ ตรงที่เท้าปุโรหิตยืนอยู่ศิลาเหล่านั้นยังอยู่จนทุกวันนี้ครับ ผมก็ไปดู เรื่องของการ ที่มี นี่เป็นภาพประกอบนะครับ ก็คือขณะที่คนปุโรหิตยังยืนอยู่น้ำแยกจากกันแผ่นดินแห้งใช่ไหมครับ คนลงไปเอาหินขึ้นมา 12 ก้อนเผ่าละ 1 คนนะครับ โยชูวาก็ได้ตั้งหินอีก 12 ก้อนนะครับ ซึ่งเราก็เข้าใจว่า มันน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันกับหิน 12 ก้อนที่เอาขึ้นมาครับเพราะหิน 12 ก้อนที่เอาขึ้นมาเป็นหินที่ จะบอกลูกหลาน เวลาลูกหลานถามนะครับ แต่หิน 12 ก้อนในแม่น้ำจอร์แดนนะครับ ซึ่งพระคัมภีร์ใช้คำว่าอยู่มาจนทุกวันนี้นะครับ ก็เลยต้องไปดูเนื้อความของเรื่องนี้กันนะครับคำว่าอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ มันอาจจะตีความหมายได้สองแบบนะครับ หมายถึงเวลาที่บันทึกพระคัมภีร์ตอนนั้น ยังอยู่นะครับ อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เรามาดูจุดประสงค์ของการที่คงอยู่ของศิลา12ก้อน ข้างบนนะครับ ข้างบนก็คือหินที่แบกมาวางไว้ที่กิลกานะครับพอไปเสิร์ชหาที่กิลกานะ มีบางสำนักนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเลยนะครับ อย่างแรกนะครับแม่น้ำจอร์แดน แม่น้ำจอร์แดนนะไหลมาถึงทะเลใต้นะครับ ตรงที่ข้ามเป็นบริเวณไหนน่าจะใกล้กับเยริโคนะครับ ดังนั้นกิลกาเขาก็คาดหมายว่าจะอยู่บริเวณนี้ครับ อยู่ใกล้ๆกับเยริโคเห็นไหมครับ กิลกาอยู่ใกล้ๆกับเยริโคแสดงว่าเขาต้องแบกหินจากแม่น้ำจอร์แดนที่ใกล้ที่สุดก็คือเดินตรงไปนะครับ ระยะทางไกลพอสมควรนะครับและหิน อันนี้พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าอยู่จนถึงทุกวันนี้นะเพราะว่าจุดประสงค์ของหินเหล่านั้นเพื่อให้ลูกหลานบอกลูกหลานนะลูกหลานรุ่นนั้นก็หมดไปแล้วนะครับ ดังนั้นเรากลับมาตรงที่พระคัมภีร์วันนี้ที่บอกเราว่าอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับเราคิดถึงอะไร อย่างแรกนะครับ โยชูวาได้ตั้งศิลา12ก้อนไว้กลางแม่น้ำ ตรงเท้าปุโรหิตยืนอยู่นะครับ โยชูวาตั้งขึ้นมาทำไมครับ โยชูวาตั้งไว้ ให้หินเหล่านั้น ยังคงยืนอยู่พระคัมภีร์ใช้ว่ายืนอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ มี นักวิชาการบอกอย่างนี้นะครับว่า หินเหล่านี้เนี่ย เป็นหินไม่ใช่12ก้อนที่ยกขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งทุกวันทุกปีเวลาที่น้ำลดนะครับ มันมีช่วงน้ำหลากเรามาดูพระคัมภีร์ที่ประกอบเรื่องนี้ด้วยดีกว่าครับ โยชูวาบทที่แล้วข้อบทที่3นะครับ ข้อ15บอกงี้นะครับว่าแม่น้ำจอร์แดนนั้นขึ้นท่วมฝั่งตลอดสาย ทั้งสายตลอดฤดูเกี่ยวข้าวนะแสดงว่าช่วงไม่ใช่ฤดูเกี่ยวข้าวน้ำจะไม่ท่วมไม่ขึ้นเต็มฝั่งนะครับ แล้วก็ ดังนั้น จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่สามารถมองลงไปแล้วเห็นหินนี้ได้นะครับ ผู้บันทึกถึงบอกว่า ศิลานี้ ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับหมายถึงเขาก็ยังรู้ว่ายังอยู่ และ เข้าใจว่านะครับ หินที่อยู่ในน้ำเนี่ย น่าจะเป็นเซตเดียวกันที่หมายถึง เพราะว่ามันคือหินพวกเดียวกันนะครับ เมื่อคนที่ยกขึ้นมา ลูกหลานเห็นถามทำไมมีหินกองนี้อยู่นี่เป็นหินแม่น้ำทำไมขึ้นมาอยู่บนบก บอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หินในน้ำก็เหมือนกันครับ น่าจะเป็นเซตเดียวกันหรือลักษณะจัดเรียงด้วยวิธีการเดียวกัน ที่ใครเห็นก็ตามก็จะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ แฮนด์เมด ไม่ใช่มือไม่ใช่ธรรมชาตินะครับเป็นคนไปจัดตั้งขึ้น แล้วก็ ใครก็ตามที่เวลาน้ำลดเห็นก็จะรู้ว่า เคยมีคนมาที่นี่หรือผ่านที่นี่มาได้ข้ามที่นี่ ดังนั้นหินกองเนี่ยครับที่อยู่จนถึงทุกวันนี้ในแม่น้ำนั่นนะครับ ผมเอาเป็นว่า เราเชื่อว่าหินนี้ยังอยู่ทุกวันนี้แต่อยู่ตรงไหนเราไม่รู้ใช่ไหมครับ แล้วก็หรือคุณจะคิดว่ามันน่าจะถูกธรรมชาติทำลายไปแล้วเวลานานผ่านไปเราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ไงก็ตามวันนี้พระคัมภีร์คำว่าอยู่จนทุกวันนี้ กำลังบอกเราอย่างนี้ครับว่าคุณมาดูความหมายอีกทีหนึ่ง ศิลาเหล่านั้นก็ยังอยู่จนทุกวันนี้นะครับเพราะปุโรหิตได้ยืนอยู่ที่นั่น จนกว่าทุกสิ่งจะสำเร็จตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา และ โยชูวาบอกประชาชน ตามที่โมเสสได้บัญชา ทุกประการนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะยังคงอยู่จนทุกวันนี้วันนี้อยากให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อพระเจ้าบัญชาเรา หรือบอกผ่านผู้เผยวจนะบอกผ่านพระคัมภีร์มาถึงเรา เรา ก็จะทำตามสิ่งนั้นทุกประการครับ เมื่อเราทำสิ่งนั้น ตามที่พระเจ้าทรงสั่งเรา มันจะยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้คำสั่งนี้ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้การที่เราเชื่อฟังและปฏิบัติตามนั้น จะทำให้เกิดผลที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ ดังนั้นวันนี้คำว่าอยู่จนถึงทุกวันนี้น่าจะหมายถึงความเชื่อของเรา การเชื่อฟังการทำตามของเราที่ยังคงอยู่จนทุกวันนี้ คุณอาจจะ เหมือนกับว่าสนใจเรื่องหินเรื่องสิ่งที่พระเจ้าให้ทำน้ำท่วม มีการเดินข้ามน้ำอยากจะได้หลักฐานพิสูจน์แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่พิสูจน์ได้จริงๆคือชีวิตคนที่ตาม คนที่ทำตาม คนที่มีประสบการณ์เดียวกันกับโยชูวา ซึ่งทุกวันนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ แต่หมายถึงพวกเรามีประสบการณ์เดียวกันที่เมื่อพระเจ้าสั่งแล้วเราทำตาม และประสบการณ์นั้น เกิดผล เป็นสิ่งที่ อยู่ จนถึงทุกวันนี้ และนี่ถ้าเราเชื่อฟังเราทำตามสูตรที่เกิดขึ้นก็คือ พระเจ้าบอกให้เรา ยืนหยัด อยู่ยกก้อนหินทำสิ่งใดก็ตามที่พระเจ้าบอกเราทำและเมื่อเราทำตามผลของมันจะยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันในเรื่องนี้ที่เราจะเข้าใจสิ่งที่พระเจ้ายังคง บอกเราอยู่ ยังสั่งเราอยู่และเราทำตามและเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เราจึงรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ยั่งยืนเป็นพระเจ้าของพระองค์ที่อยู่คงตราบทั่วฟ้าดินสลาย และเมื่อเราเชื่อฟังเราทำเราเห็นผลสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นด้วยในชีวิตของเราและเราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นและยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับมีคำถามอะไรหรือคิดเห็นยังไงแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ